ประธานที่เคารพผมขจิตร ชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดอุดรธานีครับ ท่านประธานครับ ผมได้พิจารณาคำที่วุฒิแก้ไขมาแล้ว ในพระราชบัญญัติ จัดสรรที่ดินฉบับที่พศ ผมคิดว่าการเพิ่มเติมการแก้ไขของวุฒิสมาชิก เป็นการทำหน้าที่ของเขาจริงๆอะ แล้วผมมองเป็นการแก้ไขเล็กน้อย ประเด็นที่แก้ไขเล็กน้อยหมายความว่าในมาตราสามเนี่ย ทางวุฒิสมาชิก เพิ่มคำว่า ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับที่สองพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมันทำให้ คนที่มาอ่านกฎหมายนี่รู้ว่ากฎหมายที่ดินฉบับเนี้ย ถูกแก้ไขมาแล้วครั้งหนึ่ง เป็นเป็นการเพิ่มเติมเข้าเพื่อความสมบูรณ์ จริงๆนะครับ แล้วที่เขาแก้ไข อีกสองแห่ง อยู่ในมาตราสี่ ที่ไป แก้ไขมาตราสี่สิบสาม แล้วก็อยู่ในมาตราเจ็ดไปแก้ไขมาตราห้าสิบสอง ซึ่ง วุฒิสมาชิก แก้ไขจากคำว่าตามปกติ สาธารณูปโภคนะใช้งานได้ตามปกติ แล้วก็มาเขาขีดคำว่าปกติออก แล้วก็ใช้คำว่ามาตรฐานเดิมหรือเทียบเท่า ผมมองเห็นต่างจากท่านที่อภิปรายไป ผมมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เพิ่มข้อความขึ้น ซึ่งให้ดีกว่าเดิม ให้ดูชัดเจนกว่าเดิม เป็นการเพิ่มและแก้ไขเพียงเล็กน้อย ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ผมไม่มีผมมีความเห็นว่าเอาตามที่วุฒิแก้ไขมา ไม่ต้องเสียเวลา ไปตั้งกรรมาธิการร่วม ให้เปลืองงบประมาณให้เปลืองเวลาอีก นะครับเห็นว่าควร เห็นชอบตามที่วุฒิสมาชิกแก้ไขมาครับขอบคุณครับ